เดี๋ยวใช้ระบาดโตถือมาบ่ น้ำมันหน่อยนะบ่เบิ่งดู อันนี้บ่จะลงวัดนะ โอ้โห ไป เอามื้อนี้พี่น้องบ่ได้เข้าดงเข้าป่าเนื่องจากว่าทางบ้านมีการทำบุญมื้อนี้ก็เลยสิมาเข้าวัดต้องเบิ่งพี่น้องแต่ว่าเข้าวัดมันก็ฮอดนี่คนไปหาทำบุญก็หลายหลายเลย เด้อ นี่แหละวัดเขาก็อยู่ใกล้ๆแล้วเด้อ คนเที่ยวไปหลายหลายเลย แต่ว่าเข้าวัดนี่อยากคนฮอดนะพี่น้อง <laughs> หลายสิบปีฮะก็มีวัด บ้านท่าสัตว์คำเมืองท่าวังทองเฮา ฮะก็เริ่มมีวัดประมาณ 2-3 ปีแล้ว โอ้ยสมาเมื่อไว้แท้น่ะแล้วแล้วบ่
ยัง
ยังบ่ทันใส่บาตรอยู่
คอยใส่แล้ว
ใส่แล้วแล้วนี่พี่น้องเฒ่าแก่ในโฮมมันก็มาแต่เฮ็ดบุญเลยเนาะ <laughs> คนหลายอยู่บ่ คนกำลังเริ่มมาหลายหลายเลยพี่น้องเอ้ย เห็นหลายบ่ โอ้ยครั้งแรกเข้าวัดบ้านตัวเองเลยเด้เด้พี่น้อง เพิ่นก็ ไปทำบุญนะเบิ่งหั่น <laughs> แท้จริงการทำบุญก็มันขึ้นกับคนเฮาดอกพี่น้องบ่จะเป็นว่าเข้าวัดเข้าว่าก็ได้การทำบุญมันขึ้นกับคนเฮาว่าสิเฮ็ดอยู่ไสเฮ็ดอยู่บ้านก็ได้บุญ คนหลายหลายนะ การซอยเรือคนทุกข์คนยากก็ได้บุญปล่อยสอกปล่อยสัตว์ก็อยู่สับสายก็ได้บุญพี่น้องเว้าดีนำคนก็ได้บุญการได้บุญ การเฮ็ดบุญมันก็มีหลาย มันจะรถใหญ่ๆนั่นมา สิกล้าเข้าอีบ่พี่น้องฮอดอะไรวัดนี่นะไปยัง
จอกนี่เนาะ
สายของโตมาเนี่ย
ยัง ไม่เสียให้เบิ่งเอาซะ
นี่บ่ มีฉีดมียังบ่ฉีดให้เฮากินไปยัง
ไม่เสีย
<laughs> ไปยัง <laughs> โอ้
นักนะ
พอจะตั้งเมืองท่าวังทองมาเนี่ยพี่น้องตก 70-80 กว่าปีห้าก็มีมื้อนี้แหละ ได้เข้า วัดเมืองท่าวังทองเฮาแต่ว่าเพิ่นหาก็ตั้งขึ้นมา แต่ว่าก็บ่ทันได้
พาแม่ต้องกัน
ปานใดสาหาก็
ไปเบิ่งตีกองว่ะ
เด้ เพิ่นก็ตั้ง
เซ็งกองกับเดินเนี่ย
เด้ ห้าก็เริ่มสร้างเลยพี่น้องเด้อ ห้าก็เริ่มสร้างใกล้สิแล้วแล้วนี่ก็ได้ ก็เป็นแห่งความจิตความใจของชาวบ้านเฮาเลยพี่น้องซอยเรือกันซอยกัน เอาครั้งแรกเข้ามาวัดมันโอ้ ตะกี้เป็นที่ภาษาห่างครับ เด้มีอาจารย์คนหนึ่งกันหลายคนอยู่ครับ เด้คนมาหลายๆเนาะเต็มตึง
ว่าออกไปว่าไม่ทับมันซอยต้องตอบ
โอ้ สบายดีอาจารย์ ป้าที่โทษไปแต่เฒ่าแก่สบายดีทุกคนเด้อสบายดีสบายดี โอ้มาทำบุญกันมื้อนี้เนาะ มาฮอดมาเขาวัดนี่ บ่ ญาติว่า สบายดีทุกคนเด้อสบายดีสบายดี
เห็นบ่
โอ้อาจารย์ก็มานำเนาะ
ข่อยบ่แม่นเฒ่าแก่นะข่อยเฒ่าอ่อนยังหนุ่มอยู่
บ่แม่นบ่ บ่ฮอดมาเขาวัดนี่
เฒ่าอ่อนข่อย
ยันมาฮอด อ้าวพี่น้องคนมาหลายๆเด้อ ปล่อยง่ายสาบานเฮาปีละเทื่ออยู่ไสคือกันปีละเทื่อเฮ็ดบุญนี่ คนหลายหลาย
ไปสิเว้าบ้านนี้หลายเทื่อได้
เฮ้ยก็ปีละเทื่อเฮ็ดปีละเทื่อแต่ว่า
หากบุญอันนี้ฮะแต่ว่ามีบุญหลายบุญอีกบ่มันปีละเทื่อยังห่อเข่าออกพรรษาอีก
ปีละเทื่อเนาะ ยัง
เขาสากอีก
เขาสากอีก
ยังอีกยังบุญประจำปีอีก
โอ้ แต่เงินมันลงมาบ่เงินเนาะ
หัวมากแล้ว
หาก็เริ่ม จักปีละสร้างวัดขึ้นมาเนี่ยบ่อาจารย์
ว่า3 ปี
3 ปีละโอ้ หาก็มีวัดของเขาได้พี่น้องเมืองทำเมืองทองเขาบ้านท่าสารคำนะแต่ว่าคนก็สามัคคีกันหลายหลายเลย
แม่นบ่3 ปีเนาะ
2019
แล้ว
2019
แต่ รุ่นพ่อสมัย
นางโล นางมิว รวมทั้งหมด955,000
ขออนุญาต โอ้ยปลาเขาเสาเนาะ โอ้พี่น้องก็เริ่มแต่ง ป้าโตเจบ่ดิ ฮักเห็นเจ บ่ฮอดบ่ไปเขาวัดเว้ย ฮะ ยันว่าฮอดต้องมาทางบ่ได้ โอ้เป็นเฒ่าแก่ในตัวเลยเว้ยเบิ่งเฮาจนนึกจื้อเนาะ เป็นเฒ่าแก่นี่พี่น้อง เป็นเฒ่าแก่แล้วเนาะ คนพี่น้องคนมาหลายๆได้พี่น้องได้ กำลังเริ่มมา
อ่านลงไป ลงไปเด้อลงไป คุณหลาย
มีคนเนาะลึงอยู่บ่เธอเนี่ยเนาะ
มาต่อยอด50,000
โต บ่ฮ้อนบ่เขาวัดบ่ฮ้อนติ เห็นว่าบ่ฮ้อน
50,000 กีบ
บ่เป็นตาเจ็บแสบเนาะ
งอนี่รักไว้
ให้เฮากินให้กูว่า
50,000 กีบ
ใส่โต
บ่มี
จับก็ได้เนาะเว้ยเนาะ
ได้
เฮาใส่แล้วแล้ว
โตก็มาใช้บาท
ใส่แล้วแล้วใส่แล้วแล้ว
50,000 กีบ
ใส่ปาก
คนนี้เด้ บ้านเดียวกันบ่
บ้านเดียว
สุดยอดสุดยอดเอาว่าอาหารดีๆนี่ อยู่ไสอยู่เฮือนที่อาหารดีๆอยู่พุ่นแล้ว
กูได้อาหารดีๆชี้อยู่ได้ว่าโอ้ยยัง
พี่น้องกำลังเริ่มมาหลายคนพี่น้องเอ้ย
30,000 กีบ
โอ้นี่ก็เฒ่าแก่เจ้เนาะ
ครอบครัว
แก่นะเป็นคนหนุ่ม
อาหารดีๆเอาลงมันเนาะ
เด้ยนี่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 มาเด้อมาเด้อ
พี่น้องคนหลายหลายกำลังเริ่มมา
ถูกบุญขับบุญชูเด้อ
ทั้งน้ำทั้งในมันตกน้ำเลย
ไปกับใหญ่
แม่ออกคูณ 9,000 กีบพอออก แม่แก้วครอบครัว กาเพหนึ่งผงเป็นนม แล้วก็100,000 กีบ
บาทเดียวแล้วเลย
โอ้แต่มือหนึ่งหามือมันก็เช็ดมันไปจุ่มน้ำเนาะ
แม่แพ็กกู้
มันใกล้เวลา
50,000 กีบ
15 นาทีมันเป็นชั่วโมง ว่าง่ายสักการขับรถเพราะว่ารถจะแล่นมือก็ได้ มันก็เท่คือเก่า
แต่แลนมันก็มีบทพักบทยังมันก็เป็น
ยังตามคิวว่า
โอ้แล้วเลยตัวนี้
แรง
โอ้วันนี้มาทำบุญมือเนาะ
แม่น
ทำบุญให้เมียคนที่เท่าไหร่นี่ ให้เมียคนที่หนึ่งหรือเมียคนที่สอง มาทำบุญให้เมียน้อยหรือให้เมียใหญ่
นางลี่
คือมาทำให้เมียน้อยเนาะ หลายปีบ่ได้โหดบ่ได้หนึ่งบ่ได้เจอเจ้าเนาะ ได้เลย10 กว่าปีกว่าเนาะ แต่เอาไก่ไปตีกันหมดแล้วเลย หาก็มาเจอเฒ่าแก่ครับพี่น้องเฒ่าแก่ใหญ่เพิ่นวันทศคำเมืองทำเมืองทองเพิ่นอันดับหนึ่งเลยเนาะ
กูฟังอยู่แหละ
โอ้โหมีแต่ของแสบๆเนาะเอ้าวันนี้ดอกการทำบุญมันบ่คือกันเนาะบ่นึงเฮ็ดบ่นึงบ่นึงเฮ็ดบ่นึง
เอาโอนแสนกีบ
หน้านำกันตะกี้
เมื่อปล่อยมาผ้าคนอะไรมามี
คนก็เริ่มลายแล้วลายทีละคน
เมื่อขุนจองทีสุพันกีบแม่ใหญ่ผ้า5,000 กีบแม่ใหญ่ผู้วัง นางพโน10,000 กีบแม่ออกบัว น้ำหนึ่งแพ็ค บัวน้ำหนึ่งแพ็ค
ตุเรียสงพัน
ปัจจัยข้าว
มันชื่อ
ผู้ใช้ ผู้ใช้แสนกีบสาธุบุญครับบุญผู้รู้ผู้ใดตายมา ทางท่านไหนทางน้อยท่านไหนหาที่ท่านกีบสาธุคุณก็คุณนายยิงคุณผู้ทานด้วย ผู้ทอง แสนกีบสาธุผู้ใดขายมาด้วยหาด้วย ทาง 100 บาท
เอาการทำบุญมันคือคนพี่น้องเอ้ย ได้บุญเลยเนาะ
นี่คุณผู้ทานด้วย ท่านนี่หมอยาพื้นเมืองหาที่ตั้งกีบสาธุผู้ใดขายมาด้วยทานด้วย ทานบุญหนัก
ต้นละ50,000เติมสี่หนึ่งสี่
ถ้าจะเคยว่าได้กินมาเดียว
เมลอย
มีแต่หมดได้กิน
หมด
ไป
เอาเนี่ยพี่น้องก็ไม่ได้ลบหลู่ศาสนาดอกแต่ว่าเฮาก็
มันเป็น
มันเป็นประเพณีตั้งแต่
ครอบครัว
โบราณเนาะความเชื่อบ่เฮ็ดก็บ่แล้ว
บ่เฮ็ดกะ
อันมีสามต้นที่ได้แก่พอตู้ หินวงดารา
ขออนุญาตด้วยพี่น้องว่าสิแล่นกันยังแล่น
เนตู้วันทองวงดารา
เป็นตะยา
สำเร็จบัดนี้เนาะ
สำเร็จแล้ว
โอ้ให้ได้บุญหลายๆเด้อบัดนี้เด้อโอ้ เพิ่นพี่น้องเรียบร้อยบัดนี้
ทานผู้วัคซีนครอบครัว20,000 กีบสาธุบุญคำบุญชูเด้อ
ได้แล้วเลย
ให้
แล้วเลย
2,000 กีบ
บ่ได้ฮ้อนไว้เนาะ
บ่เย็น
เย็นเย็นแล้วบุญแล้วเย็น
เมื่อบ่เฮา
จะจูเฮ็ดหยังหรือว่ากินข้าวอยู่วัดกันบ่
กินก็ได้
พี่น้องสำเร็จเรียบร้อยบัดนี้ โอ้ไป
ทานแล้ว
เอ้าถือว่าแล้วพี่น้องเฮ็ดบุญเนาะ
บ่ออกมา
ก็เริ่มเมื่อแล้วผม
อุทิศแก่
ต้องไปแบ่งกันเนาะแบ่งกันกินเนาะ
บ่หลายดอกหน่อยนึงต่อเด็กน้อยตัวเด็กน้อย อีกวัดนึง
เอามาให้เด็กหน่อยบ่เด็กหน่อยกินเนาะ
ผู้ใหญ่บ่ค่อยกินนะ พ่อขอบใจ
โอ้เพิ่นเนาะเป็นผู้แบ่ง โอ้
เลยลุง
มากนะใช้หมาก ศิลวัฒน์ครับศิลวัฒน์
นะ
มังว่า มีแต่อยู่ต้นเด้อ อยากระปูกินตัวนี้
โอ้ ครับครับครับ
ศิลวัฒน์เราครับเลยนะ
เอาไปน้องผู้เมื่อผู้อยู่นี่เนาะ อันนี้กินข้าวอยู่พี่ว่าเจ้ากินข้าวอยู่พี่ว่า
แล้ว
แล้วแล้ว แบ่งขนมเลย
อยากเอาเสียกินขนาดลูก
นี่แต่ชอบเดียวเดี๋ยวบอสยังไรอยู่ตัว
คนป้ากันหมดเลยได้
อ๋อถูกเต็มตึงเนาะ
ของคนน่ะ ช่องกะลี่มีแต่อยู่แต่ในชอบเดียวเลยล่ะ เมื่อตอนนี้แหละ ช่องกะลี่ก็อยู่แต่ในชอบเดียว
โอ้
ก็มาไม่ได้เว้ย
หลาย
ก็มาไหม
2 ทิศแล้ว
แล้วติดแหละ
ของกินในเรือเนาะของกินเนี่ยเนาะ โต้พี่น้องเอ้ยถ้าผมได้อยากอาหารดีมาทางนี้เด้อเบิด มาเอาเด้อพี่น้องไปบ้านเฮาสามัคคีเด้อสิได้ป้าตัวเนาะสามัคคีกันดีเอ้ย โอ้ เอาลูกมาศูนย์ โอ้ทิโก้
นี่ปาร์ตี้นี่
โอ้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  นั่นเป็นเจ้าภาพเลย
จานพี่นั่นแหละข้าวนั่นแหละ
กำลังเจ้าคักแล้วยังล่มเศร้าหน่อยได้สบายเนาะ โอ้กำลังมันคักเลย
65 ปีเว้ย
เอาดูพันศูนย์เฮ้ยมึงดูเจ้า
6 บาทไปแค่ว่าแต่ที่ชอบ
ที่สอง มันบ่เคยตีเลย วิธีเขาจับกระตางเลยเนาะ
โอ้ตาง มา เบียร์
ดูบางนี้ที่ตัวบางนี้ตัว
บ่ได้กูเป็นกูมัน
เอาบ่เคยเลย เอาบางเดียวเลยที่บางเดียวเลย
เอากินเบียร์มา
บางเดียวเลยเนาะ
สองสามพอเลย เอา ไปเช่าก่อน ไปเช่าก่อนเอา
ม้วนเสียงก่อน
นี่ต้นนี้บ่ขึ้นเมืองชาติ
โย่แกได้ที่หนึ่งก็ได้ที่ช่องว่ะ 6 บาท
เอาไปชี้แก่
สัตว์วี
เพราะว่านั่งงัวเลยเห็นเนาะ
นางงัว
โอ้
เขาบอกคนออกคอยอย่างข้างในช่วงคนอันนี้คอยแท้หมดคนมันอย่าง
ปีละเทื่อบ่เฮาแข่งกองหรือว่าจังได
แต่เขาธรรมชาติออกฮอดพัทยาไปแล้ว
คันบ่เฮ็ดก็บ่แล้วเนาะว่าคันบ่เฮ็ดก็บ่แล้วเนาะ
เห็นมาแล้วเลิก
ชีวิตนี่ชี้อีกว่า ชีวิตนี่ชี้อีกว่า
ซิ่ง
ยังไงที่นี่มีบุญช่วงเหือนี่ครับ
ยังอีกบ่
รางวัลที่หนึ่งนี่5 ล้านถวยพ่อเมืองตัก
นี่ถวยเกียรติยศ
เอ้าพี่น้องมันก็เป็นวัฒนธรรมของไปลาวแหละนี่ก็ได้
ถวยเจ้าเมืองพอ
บ่เฮ็ดก็บ่แล้วถามเพิ่นแล้ว
แล้ว
แน่มันเนาะ
ที่ข้องบนที่นี่
ตีนี่ต้องถือจัง
พี่เล่า
ว่าผู้ตีถือจังหวะนี่ก็ดังคักกันเนาะ
ดังคักแล้วคือข่อยนี่หว่าระดับ
ระดับเนาะ
เขามันลีคือยังหยาดบาดได้ก็โอ้ยเท่านั้นเฮ็ดแล้วจะตายแล้วหยาด
อีหลีเด้
มันยังหนุ่มคือเจ้าโอ้ แหงในแหล้วอันนี้มัน64 ปี
เนาะปีหน้า65เนาะ
พี่หน้า65พอได้12แล้ว65
คันตีถือขอบจะบ่ได้บ่ถือขอบแตกเนาะ
บ่ได้แล้วถือหิมวางบ่ได้ นี่จุเล็กมาให้เลยนี่
แล้วใส่เขาเอาเกลือมาใส่ก็บ่ได้เด้เนาะ
บ่ได้แต่มือเข้มบ้ายังบ่ได้เขาไม่บ้า มือผู้ชายบ้าบ่ได้เมื่อย มันถือคนเก่าในดัง ตีไปแห้ง
มัดแห้งแทนคันเอาเรียล้อนี่ก็
โอ้ยมันโยดลง
โยดนะบ่
ไปหิว ไม่บักมุ้ยเหนียว
ว่าคนรุ่นใหม่บ่จะฮู้บ่ได้เนาะ
บ่ฮู้แล้วคอยเลยเฮ็ดให้เขา
มันคนรุ่นเก่าได้อฮู้ไปน้อง
เก่าไหน เฮ็ดคอนบ่เป็น รุ่นใหม่แล้ว อันนี้แล้วก็เอาผู้เฒ่าไปสู่
อันนี้ได้
รุ่นใหม่มันตีบ่เป็น
ตีบ่เป็นนี่รุ่นใหม่เนาะ
แต่รุ่นเก่ายอมกัน ปวดมันหักโอ้
หน่วยหนึ่งที่5 ล้านบ่หน่วยหนึ่ง
บ่คู่นั้น7,900,000คู่นี้3,800,000
อ๋อตัวนี้ก็ขัดหัว ไหวหัว รางวัลที่สอง
รางวัลที่สองว่า รางวัลที่สอง เนาะได้สอง 250,000รางวัลที่สองรางวัลที่หนึ่ง300,000
อ๋อที่โต ดังอยู่บ่ลูกของบ่พี่น้องของเพจห้าวยังเลย เอ้ย โอ้ยบักใหญ่เลยนะเว้ย
ลูก
ลูกแห้งๆเขาอ่ะมันจังดัง
นี่
เออ
ดัง เนาะลูกลงท้องมือยืนขึ้นโลด
โอ้
แห้งเนาะ
ถูมันเลยไม่แห้ง
มันก็ดังเลย
ยืน
เออลองมาดู
แต่บ่มีบุญกับบุญบ่ดัง
เฮ็ดแบบนั้นนี่
คือดังแค่นี้
นี่มันดังเองดอก
แห้งๆนะ
ขวดลงโลด
เอาพี่น้องกันพุทธศิมีบอกมีบุญมันก็ดังบ่ดอกเอาแห้งๆโลด
อันนี้มันดัง
ดังเห็นบ่
โอ้
แนวเฮ็ดมือถือ
เอาแต่ปลายมือถือ
ถ้าเราบุญวาสนาเฮาดีเนาะ
อะไรบ่
เล่นของเขา
โอ้โหบักใหญ่เลย ท่านพันชุดดังบ่นะ
ของน้องไอ้
เอาพันชุดรูปมึงดูเอาชนะสินี่บ่
กันนะเฮา ฮัลโหล
จะได้สิรูปเบิ่งพี่น้องแล้ววาสนาสิมีบุญบ่กับมีบุญแล้วมันดังบ่ล่ะ
สิดังคือของคือกองบ่ไงมันดังไปเลย
โอ้ยตายกันเนาะ ท่าน
เนี่ย
แม่นว่า ย้อนบ่จ๊ะ
เสียงใดที่อยู่จ้า
คือว่าดังเลย ฮะ
เย็บของมาแล้ว
โอ้ดังเลยโอ้ยมีบุญเลยเอา ปั้นกันได้เด้อบุญก็ได้
เอาแล้วดังจ้า
ดัง
อันนี้อันนี้ อันนี้ คือยุ่น
ฮะ
เสียงผู้หนึ่งลูกที่หนึ่งคือดังหนึ่งเด้อ
เออนี่พี่น้องเด้อ
อะไร
นี่
อันนี้
เอาไปชุดเรามือโตดิ
บุญบารมี
เอาแล้วจะมาพังดูดิ
พาเจอเอาเบิ่งตัวนี่ ก็ตัวยุ่นบ้า
เราดังแห้งเลยมาเด้อมาเด้อพยักดังเด้อ ดังแห้งแห้งเลย
เสียงยุ่น ดังกันเลย
ชน แปลกเนาะนั่น มาเด้อเห็นบ่
จำ
ดังกว่าที่
แต่เดียวแต่ว่า
จำ
สามเทื่อโอ้
ไอ้ด้านประธานเบิร์ดเด้จ้ะ
เอาพี่น้องมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลว่าง่ายซะ กระดังเลยเนี่ย ดังกันเลยเนาะ
กูเห็นจังได
เนี่ยมันกล่องอยู่แหละ
กูมือลงวัด
กูมือลงวัดเนาะ ดังกันพี่ยศ
คือว่าโอเคนะตั้งกันนะเค
พี่น้องจัวเอากล้องมาไว้ เอาไปไว้ดีๆ เฮ้ยจัวหนึ่ง สอง สาม จัวเหี่ยวก่อน
จัวแม่
โอ้กำลังเนาะกำลังบ่ได้เอาอีกเอาอีกจัวตัวนี้เลย เลย เอาเลยเลย
เอาเลยจัวหน่อย จัวหน่อยจัวแค่จัว
เลยเลย โอ้เพิ่มน้ำอีกเอา น้ำหนึ่งเอาน้ำเลย